ถึงแล้วครับ หาดช้างเผือก นะครับ วันนี้เขามีการประกวดการแข่งรถคลาสสิก ทีมงานยิ่งใหญ่มากงานนี้นะครับไม่ได้มาก็คือถือว่าพลาดนะครับนั่นนะ
คนครับพี่
สองคนครับ
สองคนห้าร้อยครับ
ได้เลยครับ ได้แล้วนะครับของที่ระลึกสวยงามครับ โอ้ยแกะสวยมากเลย พวงกุญแจ Racer Racer เนี่ยครับ Motorcycle Thailand นะครับ สวัสดีครับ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 
อ้าวดีครับ
รถเก่าสวยเลยครับนะฮะเดี๋ยวเข้าทางนี้กัน
สวัสดีครับ ไปไปหาพี่เอกกันไปดู
วันนี้เรามาถึงงาน Racer แล้วนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นจุด ถ่ายรูปเช็คอินนะครับทางด้านนี้เลยนะครับ งานก็เริ่มกันแล้วนะครับ
ถ่ายรูปด้วยก่อน
นี่น่าจะเป็นพวก mark จุดเอารถจอดประกวดนะครับ
สาวมากัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีอาร์มมาจ้า
<laughs> เสื้อสวยมาก
อ๋อรอแล้ว ครับอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับทางด้านนี้เลย สวัสดีครับ
แล้วครับ
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนะพี่ครับครับครับ
พอเริ่ม สวัสดีครับเนี่ยรถสวยงามมากนะครับ ให้ดูรถที่มาวันนี้นะครับโอ้โห สวยๆมากเลย นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นลานนะครับลานประกวดรถนะ สวยงามมาก โหเบาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าผมอาจารย์เน่ครับยุยวินเทจครับผมอืม
ครับ ครับ
หลายหลายสิบปีแล้วหลายสิบปี
สวัสดีครับ
ใช่หลายสิบปีแล้วครับที่เจอกัน
หลายสิบปีแล้ว นี่นี่นี่ไม่เจอไม่เจอกันหลายงานนะมาเจอนี่
ใช่ครับ
ให้อามไปด้วยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
ยังไงยังไงมิตรภาพเราก็ยังเหมือนเดิมกันอยู่ครับ
ยังอยู่ยังอยู่
ครับ
อ่ารักกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่เอกผมมีของดีมาฝาก อ่ะผมไปตรงนี้เดี๋ยวถ่ายรูป อ่ะอาจารย์ด้วยอาจารย์ด้วยครับผมเดี๋ยวเจอรายงานแล้ว
ดูรถสวยๆนะครับก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้สวยมากเลย
ญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่น
ครับ รอยอน
ไอ้นี่เขาเรียกสไตล์อะไรนะพี่ เป็นแบงค์เป็น
อ๋อชื่อก็ชื่อพี่ศักดิ์นะพี่ศักดิ์นักสร้างคนเมืองเพชร
ตอนนี้รถพิศักดิ์แล้วครับโอ้ยนี่คืออะไรครับพวกปรับพวกนี้
เพชรอยู่ ระบบไฟ
เอาก็ระบบไฟครับอันนี้ก็
อ๋อนึกว่าติดเทอร์โบ
อืม น่าสตาร์ทมือ
อ๋อนั่น โอ้ยยังรถยนต์นะ
กล้อง หมุนหมุน
เครื่องรถยนต์ครับ
ครับ
เครื่องรถยนต์
อ๋อรถยนต์นะครับโอ้โห
เครื่องรถยนต์
ผมคิดถึงเลยนะนะแบทแมนเลยไอ้รอมาเนี่ยแบทแมน Dark Knight ใส่เกียร์เป็นรถยนต์เลยนะอ๋อแบตเตอรี่นี่
นี่
คันใหญ่มากนะท่านผู้ชมถ้าเห็นตัวจริงนี่ใหญ่มาก
อ่า พี่ศักดิ์คิดเอง
ครับพี่ศักดิ์ครับทุกคันนี้สามารถขับขี่ได้จริง
ได้จริงครับ
ได้จริงนะโอ้โหนี่
นี่นี่หรือว่าขนาด
เบิ่มเลย
คันที่สามครับ
อ๋อคันที่สามใช่ไหม
ดูดูไฮไลท์ดูไฮไลท์
อ๋อสามห่วง
สุดยอด อันนี้เครื่องเครื่องเครื่องอะไรครับคันอันเบิ่มเลยฮะ
ตัวนี้เป็น ยู แซด วี แปด
โอ้
อืมมีเทอร์โบด้วย
ใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชม
ใช่ไหมเออไม่ใช่เทอร์โบไม่เทอร์โบ นี่
ไม่ไม่โห
นี่แปดสูบ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ยอด
ใหญ่มาก
นี่ขับขับหมาขับหมา
มีที่นั่งนะครับ modify นะครับจากรถยนต์นะฮะ
นักสร้างตัวจริงเสียงจริงครับ
ครับเนี่ย
นั่งได้สองคนเอาถังน้ำมันเอาระบบเอาขาหน้ารถเก๋งไว้ท้าย
เป็นแผนหลัง
แผ่น
สกายไลน์
อ๋อโอ้แผ่นหลังสกายไลน์ด้วย
พี่ศักดิ์อยู่ที่เพชรบุรีหรือที่ไหนครับ
ลูกเกิดเพชรบุรีเลยครับ
ครับ
แต่พี่อยู่แกงอาจารย์
อยู่แก่งอ๋อก็
ครับปัจจุบันนี้
แกงอาจารย์
อยู่แถวนี้ก็มากันได้
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนต้องไปเยี่ยมชมที่อู่หน่อยผมก็ดูอยู่
ใช่ ที่บ้านใส่มีเป็นโกดังรถเก่าเลยมั้ง
ก็อยู่ข้างเขาแล้วเห็นอยู่ข้างเขาใช่ไหมข้างหลังบ้านเป็นเขา
ครับ ครับ
สวยเลยอะ
โอ้เหมาะเลยทำเองเลยเนี่ย
ไปเลี้ยว โอ้อุปกรณ์ครบ
คันนี้ด้วย สวยงามมากครับ
เปิดไฟ
วันนี้ได้มีมาประกวดอะไรครับบ้าง
มีประกวดคันเดียวคันน้ำเงินเนี่ย
อ๋อคันน้ำเงินอ๋อ
อ๋อคันใหญ่เลยนะ มีโอกาสได้สูง
อ่า
<laughs> ครับ
เขามีคันเดียว <laughs> ช่วยงานพี่เอ๋
คันเดียวนะ ครับ
งานงานพวกพวกกันงานพี่เอ๋
งานก็เลยทักคุยกัน
เราคนบ้านเดียวกัน
อ๋อสายเดียวกันชอบแบบนี้ด้วย
เขาก็บอกว่าเขาลูกเกิดเพชรบุรีเหมือนกันก็
ครับ
กลับมา
มาร่วมงานกัน